ສະບາຍດີທຸກຄົນ ວັນນີ້ພາທຸກຄົນມາຢູ່ທີ່ສູນການຄ້າລາວໄອເຕັກ ຊຶ່ງເຮົາພາທຸກຄົນມາຢູ່ທີ່ງານ Motor Expo 2023 นั่นเองเนาะ ซึ่งงานนี้มันเพิ่นจัดตั้งแต่มื้อวันที่ 14 หาวันที่ 22 เดือน 10 2023 นั่นเอง มื้อนี้ก็เพื่อเป็นมื้อที่ 2เนาะที่ว่าเพิ่นเปิดมา ความจริงเฮามาแต่มื้อวันเสาร์แต่ว่าบ่ได้ถ่ายทุกคนก็เลยว่ามื้อนี้ถือโอกาสมาใหม่ ตอนนี้เป็นบูธโตโยต้าที่เพิ่นโปรโมทหรือว่าโฆษณา รถของเพิ่น เดี๋ยวมันจะมีอยู่ข้างนอกทุกคนข้างนอกจะมีเป็นคอนเสิร์ตแล้วก็จะมีโชว์รถประเภทที่ว่าก่อสร้างบ่รถจกรถหยังหั้นน่ะมีครบชุดเลย ในงานนี้มีหลายรถหลายประเภท แล้วก็จะมีคอนเสิร์ตนำเดี๋ยวเราจะพาทุกคนลงไปรออยู่ด้านลุ่มก่อน ก็คือรออยู่ภายในนี่แหละ ภายในตึกตัวนี้ก่อนแล้วหลังจากนั้นจะพาทุกคนออกไปด้านนอกเพื่อที่จะพาไปเบิ่งรถที่เพิ่นนำมาโชว์ในงานนี้ก็คืออยู่ข้างเวทีคอนเสิร์ตของเพิ่นเลย จะมีเป็นรถ รถปูนรถด้ามรถจกรถหยังมีครบชุดเลยในงานนี้ก็คือเป็นงาน Motor Expo 2023 นั่นเองทุกคนไปทุกคนเดี๋ยวเราลงไปเบิ่งด้านลุ่มนำกันว่ามันจะมีบูธรถยี่ห้อใดๆอาจจะเห็นติดเรียนนี้ทุกคนป้ายโฆษณาติดเรียนทุกคนเลย ยี่ห้อมีน่าจะมีครบทุกยี่ห้อเดี๋ยวจะพาทุกคนไปไล่เบิ่งเนาะตอนนี้เราอยู่บริเวณชั้น 2เลยทุกคนอุ้ยเสียงไมค์ฮอดตอนนี้เราลงขั้นไดมาก็จะมีสายหนึ่งสองตัวตัวนี้เป็นบูธอย่างเดียวมาเบิ่งนำกันบ่ลึงไว้รถนี่น่าจะเป็นรถไฟฟ้า
สบายดีทุกท่าน
ข้าวรวยมอเตอร์ข้าวรวยมอเตอร์แต่บ่ฮู้ว่ายี่ห้อใดทุกคน
เราจะ
ทางด้านหน้านี่จะเป็น
ทานสุภาพสตรี
บูธขายเครื่องเขาจะฮ้องก็ accessory หรือว่าเครื่องใส่เครื่องตกแต่งต่างๆสำหรับรถ
และต้อนรับแขกผู้มีเกียรติของท่าน
มีพวกพวงกุญแจบ่หรือว่าเบาะ
แก้วโอโตโก
ผ้า
เข้ามาเยี่ยม
ล้างรถหรือว่าน้ำยาล้างรถมีครบเลยเด้
เพื่อว่า
มีครบทุกอย่างในงานนี้ทุกคน
โซรูมจากทางบ้านโพสีเมืองศรีโคตรบอง
ก็จะประมาณนี้
นครหลวงเวียงจันทน์
เดี๋ยวหันมาเบิ่งนี่อ้าวไม่อ่ะ
ให้ท่านได้สัมผัสถึง
KB โคลาวอ๋อมื้อนั้นพาลูกมาทุกคนบูธตัวนี้จะเป็นบูธที่ว่าเพิ่นให้เช่าบ่แม่นปล่อยสินเชื่อหั่นแหละเนาะเพิ่นมื้อวันเสาร์เราพาลูกมาแม่นเพิ่นปล่อยให้เด็กน้อยมาขี่รถฟรีขี่รถน้อยๆหั่นแหละแล้วก็เล่นกิจกรรมฟรีแต่ว่าแจกกะแลมฟรีอีกแต่ว่าต้องได้นี่ก็เล่นกิจกรรมนำเพิ่นได้แจกเบอร์แจกหยังให้เพิ่นล่ะ ตอนนี้มันรถค่าย GMW นั่นละ บูธรถ ค่าย GMW ข้าก็เคยเห็นนะจ๊ะ บ่ลืม เอ้ามีรถจักรเนี่ย อันนี้มันค่ายหยัง ซันล่าคณะอ่านบ่ผิดทุกคนได้เห็นบ่ ถ้าอ่านผิดก็ต้องขออภัย ให้เบิ่งหน่อยนึง ให้เบิ่งหน่อยนึงก่อนที่จะเลาะทางในทุกคนทางด้านนอกก็จะมีเห็นบ่ มีรถเครนรถหยังมีครบเลย ให้ไกลๆรถก็จะยิงปูน ไปเลาะข้างในก่อนก่อนที่เราจะ ออกไปนอก ตอนนี้มัน ไอเต็กตึกเก่าทุกคนที่เราถ่ายอยู่ตอนนี้ อันนี้มันหยัง ห้องชี่จักอย่างนี่แหละเห็นบ่ เดี๋ยว ให้ทุกคนอ่านเอง รถไฟฟ้า รถน้อยๆเห็นคนสายหลายอยู่รถน้อยๆเห็นแต่ว่านี้จะเป็นรถไฟฟ้า 100% เนาะ ตัวนี้บ่แน่ใจว่าไฟฟ้า 100% บ่บ่เห็นมีติดบอกเนาะ
และก็ยังมีฟรีประกันภัยสัตว์ให้กับลูกค้าคือมีบัตรน้ำมัน
JMEV อ่านบ่ออกทุกคนก็เลยอ่านตามตัวไปเลย
มาสด้าก็ยังมีส่วนลดอีกไหนเนาะ
อันนี้มันค่าย MG ทุกคน
มาสด้าวันนี้ครับเป็นส่วนลด
ค่าย MG เดี๋ยวไปเลาะเบิ่งรถค่ายที่เรากำลังใช้ เพิ่นสิเข้าร่วมในงานนี้บ่ก็คือ Honda นั่นเองทุกคน
และขับรถกับมาสด้า
แต่ละปีก็โดยส่วนใหญ่ก็เพิ่นก็จะเข้าร่วมอยู่แล้วเนาะทุกค่ายก็มักมาอยู่แล้ว
อยู่ด้านหน้าเวที
แต่ว่าเอาอ่านบ่ออกก็ต้องขออภัยทุกคนนี่บ่
หนึ่งคัน
เชอรี่บ่นี่ค่ายนี่
อีกหนึ่งคันจากทางมาสด้าเจ้าเพราะฉะนั้นท่านใดที่ยังไม่ได้เข้ามาจับจองหรือยังไม่ได้เข้ามาสัมผัสรถมาสด้ากันดีก็สามารถ
มีแนวแปลกๆมียี่ห้อแปลกๆหลายทุกคนสำหรับในงานนี้ มีหลายยี่ห้อให้เลือกหลายรุ่น
โซโล
ทั้ง
โอโต้กรุ๊ปตั้งอยู่บ้าน
เป็นรถไฟฟ้า 100% แล้วก็รถ
นครหลวงเวียงจันทน์
น้ำมันรถกินน้ำมันเนาะ
มีมาสด้า
อันนี้มันค่ายไฟฟ้ามันจะมีตู้ บ่อนซักไฟฟ้ามาโชว์เลย
ส่งบูธมาสด้ากันได้เลยเนาะเมื่อ
ตัวนี้มันก็กีรี่ประมาณนี้
ความโดดเด่นความ
อ่านภาษาอังกฤษบ่เก่ง
ความเป็นแฟชั่นความทันสมัย
อันนี้เป็นบูธของ Mazda
และก็บ่คือไปอีกเนาะเกี่ยวกับตัวรถของทาง
เพิ่นกำลังโฆษณาอยู่นี่
เองเจ้าเนาะเต็มอิ่มเต็มใจและพร้อมที่จะ
อันนี้จะเป็นหน้าเวทีใหญ่ สำหรับอยู่ภายในตึกนี้
เต็มอิ่มเก้ามื้อที่พวก
ไปทุกคนเราหิบล้อบ่อย่างหลังจากที่ว่า
ไอเต็กกันแบบนี้เชื่อได้ว่า
รถ
เนาะ
แต่ละค่ายยี่ห้อ
ที่อยู่ในศูนย์ของพวกเขาที่ว่าเป็นลูกค้าของทางมาสด้าเนาะเพิ่นก็ได้แลกเรียกไปแบบว่าโอ้โหเนาะ
แต่ละยี่ห้อเพิ่นได้ประกาศโฆษณารถยี่ห้อของเพิ่นแล้ว มันก็จะมีเปิดเพลงแน่นะเราต้องพยายามฮีบถ่าย
สามารถเข้ามาเปลี่ยนเพิ่มรถได้เนาะสามารถเข้ามาเทิร์นรถสิมาสด้าของพวกเขาก็เต็มอิ่มไหนเปลี่ยนรถให้ทานแบบทันใจเนาะ
ว่าหยังโอ้รถหรู เฟอร์รารี่เอาว่าหยังอ่าน บ่ ฮู้ทุกคน ต้องขออภัยไผฮู้ก็สามารถคอมเมนต์บอกเราได้เนาะเพราะว่า
เนาะ ในเรื่องการบริการและกิจกรรมดีๆจากทางมาสด้าของพวกเขายังมีเรื่อยๆเนาะและก็ยังมีมาตลอดและก็มอบโปรดีๆให้กับลูกค้าในงานเส้นนี้เส้นเดียวเก้ามื้อเนาะตั้งแต่มื้อวันที่
เราก็บ่เก่งเรื่องรถปานใด นี่มองรถหยัง นวัตกรรมใหม่รถประเภท เครื่องไฟฟ้าเครื่องน้ำมันให้บ่ ขับขี่ด้วยระบบไฟฟ้า
14 จนฮอดวันที่
บวกเครื่องจักร
22พวกเราจะอยู่ด้วยกันเป็น9มื้อจบงานไป
1,150 กิโลเมตร
ยังบ่หมดเนาะ
ขับขี่ด้วยระบบไฟฟ้า 100% 120กิโลเมตร
ต้องการอยากเข้าไป สัมผัสหรือว่าไปเยี่ยมโชว์รูมมาสด้าอย่างซี่ก็ไปกันได้เลยตั้งอยู่บ้านโพสีเมืองศรีโคตรบองนครหลวง
บ่เห็นทุกคนบ่เห็นยี่ห้อ Honda
ไปทางตลาดไฟเลี้ยวขวาประมาณ 300 เมตรก็จะเจอป้ายมาสด้าแก้วมอเตอร์ของพวกเขา
ไปพาฮีบเลาะ เพื่อที่จะพาทุกคนไปเบิ่งทางด้านนอกนำ เพราะด้านนอกมันก็มีงานเด้
ง่ายๆเนาะจอดรถสะดวกสบายให้ท่านได้เยี่ยมชมอบอุ่นครอบครัวมาสด้าพร้อมที่จะมอบสิ่งดีๆให้กับลูกค้าเสมอมาเพราะฉะนั้นท่านใดที่ยังบ่ได้เข้ามาเบิ่งผลิตภัณฑ์รถของทางมาสด้าก็ขอเรียนเชิญทุกท่านเข้ามาเยี่ยมชมบูธมาสด้าของพวกเราได้บ่ว่าจะเป็นทั้งฝั่งซ้ายฝั่งขวาหรือว่าด้านหน้าเวทีก็ดีเนาะที่เพื่อได้มายังบ่ได้เข้ามาสัมผัสแบบนี้ก็มากันได้เลยบ่ว่าอยากได้รถเก๋เขาก็มีอยากได้รถจิ๊บเขา
ก็จะมีขายอาหารอยู่ตาม บ่อนเดินจัดคอนเสิร์ตเพิ่น แล้วก็จะมีโชว์รถอีก ประเภทรถใหญ่ๆรถ ก่อสร้างรถหยังต่างๆแหละเนาะ สำหรับทางด้านนอก อันนี้เป็น BYD ทุกคนค่ายนี่ ค่ายรถ BYD ก็ลึงกันอยู่เนาะ ผ่านมาคนลาวก็นิยมใช้อยู่สำหรับ BYD ก็เพิ่น ก็มีรถไฟฟ้าออกมา
หรือจะได้รถกระบะเขาก็มีเนาะแต่มา
อันนี้ฟูตอน
จบเรื่องรถเกี่ยวกับ
โฟตอน
พร้อมที่จะส่งต่อในกิจกรรมอย่าลืมโปรโมชั่นเนาะในงานเก้ามื้อนี้เอาลุ้นไปเลยลูกค้าของทาง
เมื่อกี้เราถ่ายอยู่สันเทิงทุกคนเราถ่ายสันเทิงบอนที่เรา
1 2
ถ่ายเรามาเห็นมุมกว้างๆเลยนะ
9 4
โอ้โฟตอนบ่เฮ็ด
5 4 9 และ
โอ้พัฒนาไปไกลทุกคนโฟตอน
ที่มา
เดี๋ยวนี้มีรถตู้นำ
ในความทันสมัยบ่ว่าจะเป็นการ
รถตู้แล้วก็มีรถอันนี้นำ
เอาใจที่
แต่ว่ามันก็เรื่องความทนทานมันบ่สู้ยี่ห้อพวกอัน
มาสด้าเนาะบอกเลยว่าในงานแบบนี้เก้ามื้อมา
คือโตโยต้ามันพวกนี้นะเพราะว่า คือโตโยต้านี่มาใช้อยู่ลาวมันก็คุ้มค่า
พร้อมที่จะ
รวมถึงเวลา
โปรโมชั่นดีให้กับ
ขายออกอะเนาะ
ตลอดมา
เวลาขี่เบื่อแล้วอยากขายออกก็ได้ราคาสูงอะนะ
ท่านที่ยังบ่ได้เข้ามาสัมผัสหรือเป็นลูกค้าของทางมาสด้าอยู่แล้วต้องการจะจับจองในงานเพื่อเอาโปรโมชั่นดีๆแบบนี้การเรียนเชิญทุกท่านเลยบ่ว่าจะเป็นฝั่งซ้ายฝั่งขวาด้านหน้าเนาะ
จะต่างจากยี่ห้ออื่น กา W อย่างทุกคน ยี่ห้อหยังวะ อ๋อวูลิง มอเตอร์ มันจะมีป้าย
ด้านหลังเวทีแบบ
<laughs> แต่ว่าเราก็อ่านได้บางอันแล้วแหละ
เขาประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับบูธมาสด้า
วูลิงมอเตอร์
หลายคนบอกว่า
บอนสากไฟฟ้า
มาสด้าอยู่ไสเนาะ
หรือว่า สากรถเพิ่น เป็นคนขี่หลายอยู่รถอันน้อยๆนี่
บรรยากาศเนาะเห็นโลโก้มาสด้าแบบง่ายๆเนาะแล้วก็ยิงเข้ามาโลด
มีสองคัน
เนาะเข้ามาเยี่ยมชมบูธของพวกเขาได้ก่อน
ปกติเขตนี้จะเป็นเขตมอง
เขา
ขายเครื่องขายเสื้อผ้าช่องห้างไอเต็กทุกคนแต่ว่า
มาสด้า
ในช่วงที่เพิ่นจัดงานมอเตอร์เอ็กโปนี่มัน
ก็สามารถ search เข้าไปคำว่ามาส
เพิ่น ก็เลยให้ย้ายเข้าไปทางนั้นเดี๋ยวจะพาย่างอ้อมไปเบิ่งบ่อนที่เขาเจ้าขายเครื่องจักหน่อยนึง
มาสด้าส่งต่อ
เนาะ เพราะจะได้ก็ได้มาเด้
อย่างเดียวกับวางแผนรถมาสด้าเวียงจันทน์ 2023 อยู่ที่ศูนย์การค้า
ก็จะมีอันเป็น ผ้าซากหรือว่าเป็นอัน แนวกั้นไว้
ลาวไอเต็กให้ท่านทั้งสองท่านได้เป็นเจ้าของกันกับรถงาม
โอ้โหก็จะให้อย่างนี้ ใช่ปะ ข้างบูธโตโยต้า <laughs> แสบหู แสบหูแล้วก็จะเอาแนวใส่นี่ เป็นไหนก็คล้ายๆก็จะห้องไนโตรเจนนะ อันนี้เป็นโซนขายเครื่องปกติ เดี๋ยวไปรอเบิ่งโซนอาหาร หลังจากให้ก็จะให้หยับ ออกมาพี่แล้วโซนขายอาหารมันก็จะ แคบไปตึม บ่อนนั่งกินอาหารหั้นนะ เดี๋ยวเลาะไป จะพาเลาะค่อนข้างไวเพื่อ ประหยัดเวลาที่จะพาทุกคนออกไปเบิ่งทางด้านนอก โอ้โซนอาหารปิดล่ะ ก็ปิดบางร้านคิดว่าน่าจะปิดบางร้าน เด้ เหลือแถวเดียว เพราะปกติมันจะได้สองห้องสองห้องบน โต๊ะนั่งกินอาหารหั้นนะเห็นบ่ อันนี้เป็นโซนอาหารของ ไอเต็กตึกเก่า ความจริงตึกใหม่มันเฮ็ดอยู่ชั้น 6สำหรับ หม้องโซนกินอาหาร ทุกคนเดี๋ยวเราออกไป นอกเลยเดี๋ยวเราจะตัดภาพไปออกนอกไปให้ทุกคนเบิ่ง บรรยากาศอยู่ทางด้านนอกนำเนาะ ทุกคนตอนนี้เรามาอยู่เบื้องหน้าเวทีของเพิ่นเดียวเราจะถ่ายให้ทุกคนเบิ่งเดี๋ยวแล้วเราจะเอาเพลงใส่ประกอบเนาะเพราะว่าเพลงของเพิ่นมันติดลิขสิทธิ์หั้นนะ
Been so long, been so long. Why you keeping me waiting? Been so long, been so long. Why you keeping me waiting? Lose trust me, trust me. Lose trust me, trust me.
ทุกคนตอนนี้เรามาอยู่เบื้อง ที่มันเป็นบ่อนเพิ่นโชว์รถ ก่อสร้างเขาจะว่าเนาะ รถที่ก่อสร้าง ผู้ที่เพิ่นเปิดเพลงเขาก็ฮีบเปิดคลิปให้ทุกคนเบิ่งอาจจะฟ้าวๆนิดนึงทุกคนเพราะว่าเพลงเพิ่นจะมาเป็นช่วงเป็นช่วงเนาะ เราก็เลยต้องพยายามฮีบถ่ายให้เบิ่งเทื่อบ่ละเล็กบ่ละน้อยไปเนาะก็ คาดว่าเราจะปิดคลิปอยู่แถวนี้เลยเพราะว่า เขาจะเริ่มเพลงกันไว้แล้วเนาะก็ฝากทุกคน กดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้เราในคลิปต่อไปทุกคนเนาะ ไปแล้วทุกคน ทั้งท้ายทั้งฟ้าว